โอเคครับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับพีเอ็มก็ยังอยู่ใน map ของ All Star Tower Defense ในเกมของ Roblox นะครับ แล้ววันนี้พีเอ็มก็จะมารีวิวนะครับตัวละครใหม่ทั้งหมด ซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมด 6 ตัวนะครับ แล้วก็ตัวแรกก็จะเป็นเจ้าบูม่า5ดาว แล้วก็เป็นคาคาชิ 6 ดาว แล้วก็จะเป็นเจ้ากิลกาเมสนะครับ 6 ดาว แล้วก็เจ้าชินระนะครับผม 5 ดาว แล้วก็เป็นเจ้ามูฮัมหมัดอัฟโดนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น 5 ดาว แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ เบนิมารุชินมอนนะครับ ตัวนี้จะเป็น 5 ดาวแล้วก็จะได้จากการผ่านด่าน challenge 2นะครับ และก็เป็นว่านะครับตัวละครเหล่านี้เขาจะเก่งหรือเปล่า แล้วก็เราควรที่จะสุ่มเขามาเลยหรือเปล่าก็ไปรับชมกันเลย แล้วก็ตัวแรกเพียมจะเริ่มจากการรีวิวเจ้าชินระสำหรับชินระนะครับเขาจะเป็นตัวละครธาตุไฟนะครับ แล้วก็ PM จะวางเขาไว้ตรงนี้นะครับ เหมือนว่าเริ่มวางนะครับ เขาจะโจมตีแบบ AOE รอบวงนะครับ แล้วก็เมื่อเขาโจมตีนะครับ monster ก็จะติดสถานะ burn นะครับผม นี่ไงนี่ไงทุกคน บอกเลยว่ามันดีมากครับ แล้วก็ damage เริ่มต้นนะครับจะเป็น 179 นะครับผม แล้วก็ระยะ 25 แล้วก็ speed จะเป็น 7 โอเคขั้นแรกนะครับ 750 บาทก็จัดไป โอเคผมตอนนี้เจ้าชินระนะครับ damage จะเป็น 626 นะครับจุด5แล้วก็ speed กับระยะนะครับก็เท่าเดิม โอเคแล้วก็ขั้นที่ 2 ตอนนี้ damage จะเป็น 1,700.5 นะครับ แล้วก็ระยะจะเพิ่มมาเป็น 31 นะครับ แล้วก็ speed จะเท่าเดิม โอเคขั้นที่ 3 1,900 บาท โอเคแล้วก็ตอนนี้ครับ damage จะเป็น 4,206.5 นะครับ แล้วก็ระยะกับ speed ก็จะเท่าเดิม เนี่ยครับ เดี๋ยวพี่เอ็มจะให้ดูใกล้ๆนะครับว่าถ้าโจมตีเขานะครับจะเป็นยังไง บอกเลยว่าดูใกล้ๆนะครับ เจ้าชินระนะครับ ถ้าโจมตีเขาเท่มากครับทุกคนแล้วก็แถมยังโจมตีแบบรอบวงนะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากครับทุกคน โอเคแล้วก็ขั้นที่ 4 นะครับผม 8,500 บาทก็จัดไป ตอนนี้ damage เจ้าชินระนะครับผม 12,977.5 นะครับ แล้วก็จะมีระยะเป็น 34 แล้วก็ speed นะครับจะเป็น 7 โอเคสำหรับเจ้าชินระก็บอกเลยว่าค่อนข้างจะดีมากครับทุกคน เพราะว่าโจมตีนะครับแบบรอบวง แล้วก็โจมตีนะครับติด burn โอเคแล้วก็ตัวต่อไปนะครับพี่เอ็มจะรีวิวกับเจ้ามูฮัมหมัดครับอัฟโด โอเคขอลบเจ้าชินระก่อนนะครับ แล้วก็วางเป็นเจ้ามูฮัมหมัดอัฟโดอุ้ยเหมือนว่า ระยะเขาอะครับค่อนข้างที่จะกว้างมากครับ โอเคจัดไปกับเจ้ามูฮัมหมัด โอเค ว้าวเฮ้ยเดี๋ยว อะไรอะเหมือนว่าจะเป็น อีกาเหรอครับใช่ไหมทุกคน คือมันเหมือนอีกาเลยครับหรือว่าจะเป็นนก อันนี้พี่มันก็ไม่มั่นใจนะครับว่า ไอ้ตรงเนี้ยครับมันคือนกหรือว่ามันจะเป็นอีกาไหม นะครับผม เอาเป็นว่านะครับ damage เริ่มต้นเจ้ามูฮัมหมัดนะครับเขาจะมี damage 241.65 นะครับแล้วก็ระยะจะเป็น 35 speed จะเป็น 6.5 นะครับ โอเคสำหรับขั้นแรกก็750 บาท เรียบร้อยครับตอนนี้ damage จะเป็น 733.9 ครับ แล้วก็ระยะก็จะเป็น 35 speed ก็เหมือนว่าจะเท่าเดิมนะครับผม แล้วก็ขั้นที่2นะครับ 1,400 บาท โอเค ตอนนี้ damage จะเป็น 1,897.4 แล้วก็ระยะกับ speed ก็เหมือนว่าจะเท่าเดิมนะครับผม แล้วก็ขั้นที่3นะครับ 1,800 บาท โอเค ตอนนี้เจ้ามูฮัมหมัดนะครับเขาก็จะมี damage 4,582.39 นะครับ แล้วก็ระยะก็จะเพิ่มมาเป็น 45 นะครับผม แล้วก็เหมือนว่าท่าโจมตีก็น่าจะยังไม่เปลี่ยนใช่ไหมครับทุกคน น่าจะเป็นท่าเดิมนะครับ โอเคแล้วก็ขั้นที่ 4 2,500 บาท เรียบร้อยครับตอนนี้เจ้ามูฮัมหมัดอัฟโดก็จะมี damage 8,162.4 ระยะจะเพิ่มมาเป็น 53 โอเคแล้วก็ speed ก็จะเท่าเดิม แล้วก็ขั้นที่ 5 เหมือนว่าเขาจะเปลี่ยนท่าเป็น Magician เหรอครับ special ใช่ไหม โอเคแล้วก็ใช้เงิน 7,000 บาท เรียบร้อยครับตอนนี้เจ้ามูฮัมหมัดนะครับอัฟโด เลเวล 80 นะครับเขาก็จะมี damage 11,742.4 แล้วก็จะมีระยะนะครับ 63 เวลาโจมตี 7.5 วินาทีนะครับผม โอเคเหมือนว่าอุ้ย รูปแบบการโจมตีเขาครับคือมันใหญ่มากครับแล้วก็จะเป็นการโจมตีแบบครึ่งวงกลมนะครับแต่พี่เอ็มไม่มั่นใจว่าเขาโจมตีแล้วก็ จะติด burn หรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้ครับเลือด monster มันก็จะ ไม่เยอะเท่ากับ damage เจ้ามูฮัมหมัดนะครับ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะครับ อุ้ยโอเคเหมือนว่าเจ้ามูฮัมหมัดนะครับเขาโจมตีแล้วก็จะติด burn นะครับผมเดี๋ยวก่อนนะชินระก็ burn นะครับแล้วก็มูฮัมหมัดก็ burn นะครับทุกคน โอเคบอกเลยว่าเจ้ามูฮัมหมัดนะครับ ระยะกว้างมากครับ พูดเลยว่าตัวนี้เทพมากนะครับทุกคน โอเคแล้วก็ตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเจ้าบูมาตัวนี้นะครับผม กว่าที่ PM นะครับจะอัปเกรดเจ้าตัวนี้ได้อะทุกคน PM นะครับจะต้องหมดเงินไป 257,000 นะครับ600 บาท แล้วก็เราจะต้องอัปเกรดเจ้าบูมาซัมเมอร์นะครับทั้งหมด 18 ขั้นแล้วก็น้องๆนะครับจะได้เงินต่อ wave 75,192 ต่อ wave นะครับ บอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่เยอะมากครับทุกคน แล้วก็ตัวนี้ครับน้องๆสามารถที่จะ EVO นะครับจาก 4 ดาวแล้วก็มาเป็นเจ้าบูมาซัมเมอร์ได้นะครับ โอเคแล้วก็ตัวต่อไปนะผม ตัวต่อไปก็จะเป็นเจ้านี่เลยคาคาชิ 6 ดาวนะครับผม โอเคเจ้าคาคาชินะครับก็จะวางไว้ตรงนี้นะครับ โอเคแล้วก็เมื่อเราวางเจ้าคาคาชินะครับ คือน้องนะครับสามารถที่จะเรียกซูซานโอะนะครับตั้งแต่เริ่มวางได้เลยนะครับผมไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องอัปเกรดก่อน นี่คือเจ้า อุ้ยเดี๋ยว เอ้า แล้วขึ้นมาข้างบนได้ยังไงครับทุกคน โอเคครับผมนี่คือซูซาโนโอะนะครับผม เอาเป็นว่าครับ damage เริ่มต้นนะครับของเจ้าคาคาชินะครับก็จะมี damage อยู่ที่ 60,000 นะครับ 62,650 ระยะนะครับจะเป็น 15 แล้วก็ speed นะครับจะเป็น 6 แล้วก็ตอนที่น้องใช้นะครับ น้องจะต้องกดตัว E นะครับผม คือมันเหมือนการที่ว่าน้องจะต้องขี่เขาอะครับ โอเค เดี๋ยวก่อนนะทำไมพี่ไม่สามารถที่จะขี่เขาได้ครับทุกคน เดี๋ยวก่อนนะ กดตัว E นี่เลยครับผม แล้วก็ตอนนี้เราก็จะสามารถนะครับบังคับเจ้าซูซาโนะได้ครับ นี่เลยทุกคน โอเค แล้วก็พี่เอ็มจะลองอัปเกรดเจ้าคาคาชิด้วยครับว่าเขาจะมี damage อยู่ที่เท่าไหร่บ้างนะครับ ขั้นที่ 1 จะใช้เงิน 50,000 บาทก็จัดไปเลย โอเค ตอนนี้ damage จะเป็น 125,300 นะครับเอ้ยเดี๋ยวก่อนข้างหลังเราจะรอดไหมโอเครอดอยู่ แล้วก็ระยะนะครับจะเป็น 15 แล้วก็ speed ก็จะเหมือนเดิมนะครับผม ขั้นที่ 2 60,000 บาท โอเค ตอนนี้damage จะเป็น 196,900 แล้วก็ระยะกับ speed ก็เท่าเดิมนะครับ เอ๊เดี๋ยวก่อนนะเหมือนว่า ขอวางนางาโตะเพิ่มก่อนนะครับ ไม่งั้นด้านหลังอาจจะไม่รอดได้ครับทุกคน โอเค ขอวางเจ้านางาโตะเพิ่มก่อน น่าจะได้อยู่นะครับผม ใช่ไหม โอเค แล้วก็ขั้นต่อไปนะครับ ขั้นที่ 3 65,000 บาท โอเค ตอนนี้ damage เจ้าคาคาชินะครับ ก็จะเป็น 17,450 นะครับ แล้วก็ speed กับระยะก็เท่าเดิมนะครับผม แล้วก็ขั้นที่ 4 โอเค เดี๋ยวก่อนนะทุกคน <laughs> เป็นห่วงมากเลยครับว่าจะไม่รอด โอเค เดี๋ยวก่อนนะ แล้วก็ขั้นที่ 4 นะครับผม ขั้นที่ 4 70,000 บาท damage จะเป็น 366,950 นะครับผม แล้วก็ขั้นที่ 5 นะครับ 80,000 บาท โอเค ตอนนี้ damage จะเป็น 474,350 นะครับทุกคน โอเค ตรงนี้ยังรอดใช่ไหม น่าจะยังรอดนะ โอเค แล้วก็ขั้นสุดท้ายนะครับ จะใช้เงินอัปเกรดนะครับ 800,000 บาท บอกเลยว่าเยอะมากนะครับ โอเค แล้วก็จัดไปเลย เรียบร้อยครับ ตอนนี้ damage เจ้าคาคาชินะครับ ก็จะเป็น 752,793.45 นะครับ แล้วก็จะมีระยะเป็น 15 แล้วก็ speed นะครับ ก็จะเป็น 6 คือจะบอกเลยว่าเจ้าตัวเนี้ยครับ ค่อนข้างที่จะ OP มากครับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเท่ แล้วก็ damage แล้วก็เรื่องของการใช้เงินนะครับในการอัปเกรด บอกเลยว่ามันเยอะมากครับทุกคนในรอบเมื่อกี้นะครับผมพี่เอ็มบ้านแตกก่อนนะทุกคน แล้วก็นั่นแหละ พี่เอ็มก็เลยต้องนะครับเข้ามาใหม่แล้วก็เดี๋ยวเรานะครับจะมาดูกันว่า 3 ตัวนี้ครับ เมื่อเขาได้ buff เออร์วิน แล้วเขาจะมี damage อยู่ที่เท่าไหร่นะครับผม เอาเป็นว่าตอนนี้ครับพี่เอ็มก็จะลองเงินอัปเกรดเจ้าคาคาชิเป็นขั้นสุดท้ายก่อนนะครับ เอ้า เดี๋ยว <laughs> จรวดมาอีกแล้วครับทุกคน โอเค ขอบคุณมากเลยครับผม มาครับผมตอนนี้พี่เอ็มก็มีเงินนะครับ 800,000 แล้วก็จัดไปกับคาคาชินะครับผม แล้วก็จะเบิกเนตรนะครับ เรียกเจ้าซูซาโนโอะโอเค นี่ไง มาแล้ว บอกเลยว่าเท่มากครับทุกคน อย่างเท่เลยอะแล้วก็ตัวแรกนะครับ เจ้าคาคาชินะครับผม จะมี damage อยู่ที่ 2,258,379.45 นะครับ โอเค แล้วก็เจ้ามูฮัมหมัด อัฟโด จะมี damage 35,226.4 นะครับ แล้วก็จะเป็นเจ้านี่เลย เจ้าชินระนะครับผม เจ้าชินระจะมี damage 38,932.5 นะครับ โอเค แล้วก็อีกอย่างนะครับ เจ้าคาคาชิ เราจะไม่สามารถวางเพิ่มได้ครับ คือจะวางได้แค่ 1 ตัวนะครับ แล้วก็บูมาก็เหมือนกันนะครับผม เราจะวางเขาได้แค่ 1 ตัว โอเค โอเคแล้วก็ก่อนที่พี่เอ็มนะครับจะไปรีวิวเจ้ากิลกาเมช6ดาว พี่เอ็มจะขอรีวิวเจ้าเบนิมารุชินมอนก่อนนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยครับ น้องๆนะครับจะได้จากการที่ผ่านด่าน Challenge 2นะครับ โอเคแล้วก็สำหรับเจ้าเบนิมารุนะครับก็ ว้าวเหมือนว่าจะโจมตีแบบ AOE วงกลมโอเคแล้วก็พี่เอ็มจะวางไว้อะ ตรงนี้ละกัน โอเคเจ้าชินมอนนะครับเจ้าเบนิมารุซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นเลเวล 80 นะครับแล้วก็ โอเคเหมือนว่า damage เริ่มต้นนะครับจะเป็น 358 แล้วก็ระยะจะเป็น 30 นะครับแล้วก็ speed จะเป็น 8 นะครับ แล้วก็ไอ้ท่าโจมตีเนี่ยครับพี่ไม่มั่นใจนะครับว่า มันคือท่าอะไรทุกคน <laughs> ระเบิดเหรอครับหรือว่ามันจะเป็นอะไรอะ ใช่ไหมครับ เอาเป็นว่านะครับขั้นแรกก็จะมี damage เป็น 895 นะครับและก็ระยะกับ speed ก็เท่าเดิม ขั้นที่ 2 1,500 บาท โอเคตอนนี้เจ้าเบนิมารุก็จะมี damage 2,148 แล้วก็ระยะกับ speed ก็เท่าเดิม โอเคขั้นที่ 3 2,000 บาทนะครับแล้วก็เหมือนว่า จะเปลี่ยนท่าโจมตีนะครับแล้วก็จะมีระยะเพิ่มมา 5 นะครับแล้วก็จะ โจมตีไวขึ้นนะครับแล้วก็ damage จะเพิ่มมา 2,000 โอเคตอนนี้ damage ก็จะเป็น 4,000 นะครับ296 แล้วก็ระยะจะเป็น 35 นะครับแล้วก็เวลาโจมตีจะเป็น 6.5 นะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคนเหมือนว่าเขาจะ เอฟเฟกต์คืออลังการมากครับทุกคนแล้วก็ ท่านี้มันน่าจะติด burn หรือเปล่าครับ โอเคเดี๋ยวก่อนนะ <laughs> ทำไมมันกระตุก กระตุกมากเลยครับทุกคน โอเคแล้วก็ขั้นต่อไปนะครับจะเป็นขั้นสุดท้ายกับเงิน 2,600 บาท เรียบร้อยครับตอนนี้ damage เจ้าเบนิมารุชินมอนนะครับก็จะมี damage 6,981 แล้วก็จะมีระยะเป็น 40 นะครับแล้วก็ speed จะเป็น 6.5 นะครับวินาที พี่เอ็มจะดูว่านะครับเขาติด burn หรือเปล่า ติดไหมอะครับทุกคน มันมองไม่เห็นเลยอะครับ เดี๋ยวก่อนนะ ติด burn หรือเปล่าครับทุกคน monster มีเลือดเท่าไหร่ อ๋อมีเลือดอยู่ 2,000 เหรอครับ เลือด monster มันยังไม่เยอะเลยอะครับทุกคน โอเคระหว่างนี้ก็เดี๋ยวพี่เอ็มจะ ไปวางนะครับผมเป็นเจ้ากิลกาเมสก่อนละกันเพราะว่าตอนนี้ครับพี่เอ็มมีเงิน1 ล้านบาทแล้วนะครับผมสำหรับกิลกาเมสนะครับ นี่เลย บอกเลยว่า ระยะกว้างมากครับ โอเคงั้นก็จะวางไว้ ตรงนี้นะครับ แล้วก็อย่างนะครับกิลกาเมช6ดาว เขาสามารถนะครับโจมตีได้ 4 รูปแบบ ซึ่งอันนี้ครับ ซึ่งอันนี้ก็น่าจะเป็นแบบแรกนะครับ แล้วก็เหมือนว่ามันจะเป็นการโจมตีที่ว่าเหมือนกับตัว 5 ดาว นะครับผม โอเค แล้วก็ถ้าน้องจะเปลี่ยนการโจมตีนะครับ น้องก็ จะต้องมากดที่ Switch Attack นะครับ Pattern โอเค แล้วก็เหมือนว่าเนี่ยครับ ก็จะเป็นรูปแบบการโจมตีแบบที่ 2 นะครับ โอเค เอาจริงมันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอันเนี้ยมันจะดีหรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นแบบ AOE วงกลมนะครับ ส่วนการโจมตีเนี่ยครับ เขาจะมี damage 400,000 นะครับ 403,645 นะครับ แล้วก็ระยะจะเป็น 60 speed จะเป็น 4 นะครับผม โอเค แล้วก็ รูปแบบการโจมตีต่อไป เหมือนว่าแบบนี้ก็จะคล้ายกับแบบที่แล้วนะครับ แต่ว่า damage นะครับจะเพิ่มมาเป็น 870,000 นะครับ 7,995 แล้วก็จะมีระยะเป็น 50 นะครับ แล้วก็ speed นะครับจะเพิ่มมาเป็น 8 โอเค แล้วก็ pattern ต่อไป ก็จะเป็นอันนี้ นะครับ ซึ่งอันเนี้ยครับบอกเลยว่า damage เจ้ากิลกาเมสนะครับ เยอะมากครับทุกคน อันเนี้ยครับคือตัวละครเลเวล 80 แล้วก็เขาจะมี damage อยู่ที่ 3,835,714 นะครับ แล้วก็จะมีระยะเป็น 111 ซึ่งมันเยอะมากครับทุกคน แล้วก็รูปแบบการโจมตีจะเป็นแบบทรงกลวย นะครับผม แล้วก็ จะมี speed นะครับอยู่ที่ 30 คือบอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะนานมากครับทุกคน แต่ว่าเอฟเฟกต์คือแบบอลังการมากเลยครับทุกคน ว้าว น้องๆดูสิครับ คือแบบ ไม่รู้ว่าจะพูดว่าไงครับ แล้วก็อย่างครับ ถ้าน้องต้องการที่จะเปลี่ยน pattern นะครับในการโจมตี น้องห้ามใช้ buff เออร์วินนะครับ แล้วก็ห้ามใช้ buff เมอรินนะครับ ไม่อย่างนั้นน้องก็อาจจะเปลี่ยน pattern ในการโจมตีไม่ได้ นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่านะครับว่าเจ้ากิลกาเมสนะครับ ใน pattern นี้เมื่อได้ buff เขาจะมี damage อยู่ที่เท่าไหร่ นี่เลยครับผม damage เจ้ากิลกาเมสนะครับ เมื่อได้ buff จะเป็น 11 ล้านนะครับ แล้วก็ 507,142 นะครับ ซึ่งมันเยอะมากๆครับทุกคน เยอะที่สุดแล้วนะครับสำหรับการโจมตีอ่ะ โอเค แล้วก็จะลองกลับมาเป็นท่าแรกนะครับผม ท่าแรกก็จะนี่เลยครับผม ท่าแรกก็จะมีแค่ damage 8,000 นะครับ damage 8,000 ก็ จะลองดูว่าเขาจะได้ buff แล้วก็จะมี damage อยู่ที่เท่าไหร่ นะครับผม โอเค ก็รูปแบบการโจมตีนี้จะมี damage อยู่ที่ 20,000 นะครับ 24,165 นะครับ ซึ่งมันจะโจมตีไวมากครับ 0.1 วินาทีนะครับผม โอเค แล้วก็เพียมจะรอเปลี่ยนเป็น pattern ที่ 2 โอเค แล้วก็จะลอง buff นะครับว่าอันนี้จะมี damage อยู่ที่เท่าไหร่ โอเค รูปแบบนี้จะมี damage อยู่ที่1 ล้านนะครับผม 1,210,935 นะครับ เอาจริงมันก็เยอะนะทุกคน เพราะว่า damage 1 ล้านนะครับ มันเยอะมากนะสำหรับตัวละครที่เข้ามาใน patch ใหม่นะครับ โอเค แล้วก็รูปแบบต่อไปนะครับผม รูปแบบต่อไปก็รูปแบบที่ 3 โอเค แล้วก็จะลอง buff นะครับ นี่เลย รูปแบบที่ 3 นะครับ เขาจะมี damage อยู่ที่ 2,633,985 นะครับ แต่เอาจริงอะครับ ก็ไม่เทพเท่ากับ pattern ที่ 4 ซึ่ง pattern นั้นนะครับ บอกเลยว่ามันดีมากๆสำหรับการที่จะไปฟาร์ม damage นะครับ โอเค แล้วก็ตัวนี้ลืมไปเลยว่าเขาโจมตีติด burn หรือเปล่า โจมตีติด burn หรือเปล่าครับทุกคน เหมือนว่าจะโจมตีแล้ว เอ้า เอฟเฟกต์เอ้ย ไม่ติด burn เหรอครับ หรือว่าติด คือเอฟเฟกต์มันอลังการเกินไปอ่ะพี่เอ็ม <laughs> พี่เอ็มมองไม่เห็นเลยอะครับ เดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้รอดหรือเปล่า สรุปว่าเหมือนว่าจะไม่ติด burn นะครับสำหรับเจ้าเบนิมารุชินมอนนะครับ โอเค แล้วก็จะลองดูว่าถ้าเขาได้ buff เขาจะมี damage อยู่ที่เท่าไหร่ โอเค เจ้าเบนิมารุนะครับ เขาก็จะมี damage 29,443 นะครับผม โอเค สรุปว่าสำหรับตัวละครทั้งหมดนะครับผมที่เข้ามาใหม่ ตัวที่ดีที่สุดนะครับพี่คิดว่าน่าจะเป็นกิลกาเมสนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นเจ้ามูฮัมหมัดอับโดนะครับ แล้วก็จะเป็นเจ้าชินระนะครับผม โอเค แล้วก็ก่อนที่พี่เอ็มจะไปนะครับ ก็ฝากน้องๆสีเขียวนะครับ ช่วยกันฟาร์ม point ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เพราะว่าพี่เอ็มก็จะไปฟาร์ม point ต่อแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ก็หากน้องไหนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจนะครับ ให้พี่เอ็มด้วยแล้วก็เดี๋ยวไว้ เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วก็สวัสดีครับผมบ๊ายบาย ต่อไปเป็นด่าน Food Paradise แหละครับ พระเจ้า Food Paradise ไปดีกว่า